โอ้ยควรไม่ออกนอกเส้นเลยน้องวันอย่างเก่งเลย
ใช่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ โอ้ เส้นโค้ง
อีกตัวสุดท้าย
โอ้เหลืออีกสองอันสามอันสองอันสองอัน
น้องวันอีกนิดเดียวน้องวันอย่างเก่งเลย
นี่ตรงนี้อันหนึ่งด้วยค่ะ
เอาน้องวันอีกโอ้อย่างเก่งเลยน้องวัน
ใช่บอกว่ากุสุเขาเส้นได้แล้ว
ตรงนี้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 อีกหนึ่งอัน
เก่งค่ะ
โอ
โอ้ยตรงค่ะ ตรงต้รงได้ลูกได้
ตรง ต่อไปพยัญชนะไทยสี่หน้านี่เอาคุณวันโอเคเอาตรงนี้มือเอาตรงนี้โอเค
อ่า วันไม่รู้หรอกม.3อาจจะเขียนชื่อตัวเองได้วันภาวนาอย่างนั้นนะ
นั่นวันนะ
น้องอย่าเอาคางวางอย่างนั้นมือข้างซ้ายเอาขึ้นมาลูก
โอเคลาก
ดูนะนี่คือเส้นโค้งแบบ นี่อะไรคะพี่หนึ่งลูก เรือใบเก่งจังเลยเรือใบน้องมีกี่ภาพเนี่ยรู้ไหม นับดูสิ
นับ
นับก่อนดิลูกหนึ่ง หนึ่งสอง สามเก่งมากลูก
สาม มีกี่ภาพ โอเคเอาลากตรงนี้ก่อน
อย่างนี้ควรดูดิ ยาวข้างวางบนหนังสือนะลูกตามันจะมองไม่ค่อยเห็น
ฟังตรงๆ
นั่งหลังตรงๆเก่งมากค่ะมือข้างซ้ายทับหนังสือไว้
เอาตามอง
สมาธิดีขึ้นเยอะเลยค่ะครูสุ ตรงทับเส้นเลยดีขึ้นเยอะ
เอาอีกตัวหนึ่ง
อีกภาพหนึ่งลูกที่อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกวนถ่ายไว้ให้ครูสุ
ไปตรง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 
โอเค
โอ้
นางรู้เก่งจังเลยแล้วเส้นนี้ลูก
ยังไงอ่ะ
สุพี่ครูสุเอารถไปเก็บลูก
ยังไงร้อนเลย
เดี๋ยวมันร้อนแล้วลูกเก่งมากเลย ไอ้ย่าตรงเส้นเลยขออีกเส้นหนึ่งเส้นนี้เส้นนี้ ใช่ลูก เฮ้ยลากได้แล้วมือข้างนี้เราต้องมาทับหนังสือไว้ด้วยแล้วทีนี้ก็ลากเลยค่ะ เฮ้ยเก่งทำได้ทุกอันเลยแล้วอันนี้ด้วยลูกอันนี้ด้วย ไอ้ย่าเหมือนไปยิดแต่เลยลูก ไอ้ย่า เก่ง